สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น แปด ค่ำเดือน สี่ ปีเถาะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ อดีตคู่รักยูทูบเบอร์แถวหน้าของเมืองไทยโดยทั้งคู่ได้เลิกลากันไปโดยฝ่ายหญิงได้เปิดตัว คนรู้ใจใหม่ได้ไม่นานก็เลิกลากันไปเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝ่ายชายก็กำลังคบหากับคนรู้ใจ แต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีหรือไม่ค่อยแน่นอนนักนะครับ ด้วยเหตุดังกล่าว เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ช่วยดูคู่นี้ให้หน่อยว่าจะมีโอกาสรักรีเทิร์นหรือไม่ เลยต้องจัดให้ ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือณัฐธิชานามวงศ์กับคุณสไปร์ SPD หรือเนติเจน เนติรัตนไพบูลย์นะครับก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่ง คุณเก๋ไก๋สไลเดอร์และคุณสไปร์ SPD ก่อนหน้านั้นก็คบหาดูใจกันในช่วงสมัยเรียนนะครับโดยเป็นครีเอเตอร์สร้างผลงานบนโลกออนไลน์โดยการทำช่อง YouTube นะครับโดยมีผู้ติดตามมากกว่า สิบ ล้าน Subscribe นะครับถือเป็นยูทูบเบอร์แถวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับ วันเวลาผันผ่านทั้งสองคนก็เกิดอาการรักๆเลิกเลิกจนในที่สุดก็ต่างคนต่างไปนะครับโดยฝ่ายหญิงคุณเก๋ไก๋ก็ได้เปิดตัวคบหาดูใจกับคุณแน็กชาลีหรือชาลีปอตเจสอยู่ได้ไม่นานนักก็ มีอันเลิกลากันไปนะครับส่วนฝ่ายชายคุณสไปร์ SPD ก็ได้คบ เปิดตัวคบหาดูใจกับคุณอุงเอิงนะครับที่อยู่ในสังกัด SPD ด้วยกันนะครับณปัจจุบันนั้นสำหรับคุณเก๋ไก๋สไลเดอร์ต้องถือว่าอยู่ในสถานภาพโสดหัวใจอย่างว่างเลยนะครับส่วนคุณสไปร์ SPD กับคู่รักคนปัจจุบันเคยวิเคราะห์ไว้ว่าคู่นี้ไม่ช้าก็เร็วต้องแยกจากกันอยู่ดีนะครับเมื่อเป็นดังนี้ เอฟ ซี ถามมาว่าคู่นี้จะมีโอกาสรักรีเทิร์นหรือไม่นั่นนะสิก็ต้องมาตรวจจากดวงชะตาของทั้งสองคนกัน เดี๋ยวเรามาดูจากพื้นดวงชะตาของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือณัฐนิชานามวงศ์นะครับเกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม แปด ค่ำเดือน เก้า ปีชวดนะครับอายุปัจจุบันคือ ยี่สิบเจ็ด ปี หก เดือนกับ สิบสอง วันย่าง ยี่สิบแปด นะครับคุณสไปร์ SPD หรือเนติเจนเนติรัตนไพบูลย์นะครับเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า ตรงกับวันอังคารแรมสองค่ำเดือนสิบสองปีชวดอายุปัจจุบันคือ ยี่สิบเจ็ด ปีสามเดือนกับ ยี่สิบสอง วัน ย่าง ยี่สิบแปด ปีเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยละกัน คุณเก๋ไก๋เกิดวันพฤหัสคุณสไปร์เกิดวันอังคารในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่สมพลคู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ ความเด่นดังนะครับเดือนเกิดคุณเก๋ไก๋มีดาวจันทร์กลุ่มคุณสไปร์มีดาวพฤหัสกลุ่มในทางโหราศาสตร์นั้นถือเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุคุณเก๋ไก๋ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับด้วยพันธุนั้นไปกระทบวินาศและมหาโจรในอังควิชาคุณสไปร์ SPD ก็ค่อนข้างมีปัญหาเช่นเดียวกันด้วยพันธุไปกระทบมรณะและนาวังในอังควิชานะครับความมั่นคง คู่นะครับจุดที่เป็นลาภะคุณเก๋ไก๋จุดนี้ค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์และเป็นมนตรีในทางทักษาหมายถึงส่งเสริมนะครับคุณสไปร์ SPD จุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับข้อดีคือเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนข้อเสียไปกระทบหินะ ซึ่งแปลว่าต้องมีการแก้ไข ความเป็นคู่ครองปัตตานีนะครับคุณเก๋ไก๋จุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือปัตตานีเป็นสีในทางทักษาคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตานะครับส่วนข้อเสียปัตตานีไปกระทบมรณะถ้าแต่งมีเกณฑ์หย่าร้างยกเว้นคู่นั้นเป็นคนทางไกลหรือต่างชาตินะครับ คุณสไปร์ SPD จุดนี้เป็นทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตาด้วยปัตตานีไปกระทบมหาอุปถัมภ์ และจะเป็นคนมีทรัพย์ด้วยปัตตานิไปกระทบลาภะนะครับส่วนข้อเสียคือปัตตานิไปกระทบหินะคู่โฉลกจะได้คู่มีตำหนินะครับปัตตานิซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคหมายถึงการแต่งงานมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับคู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดต้องถือว่าดีมากนะครับส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันความมั่นคงครอบครัวมีความเสียหายทั้งสองคนความมั่นคงคู่คุณเก๋ไก๋ดูจะมีภาษีกับคุณสไปร์สักนิดหน่อยนะครับการเป็นคู่ครองนั้นทั้งสองคนอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาด้วยกันทั้งคู่ในดวงชะตาของคุณเก๋ไก๋สไลเดอร์เนี่ยจะมีความชัดเจนเรื่องของความเป็นคู่ครองช่วงอายุยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้านะครับคือเรากันยาหกเจ็ดถึงกันยายนหกแปดในดวงชะตาของสไปร์ SPD ช่วงอายุ ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าคือเราพฤศจิกาหกเจ็ดถึงพฤศจิกายนหกแปดเรื่องความเป็นคู่ครองมีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงนี้นะครับในดวงชะตาของคุณเก๋ไก๋ช่วงยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าเนี่ยด้วยปัตตานีไปกระทบมรณะกระทบเพลียงคนรู้ใจเก่าอาจจะกลับมาในชีวิตอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับถ้าดูจากดวงชะตาของคุณสไปร์ SPD ช่วงอายุยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้ารักครั้งเก่าก็อาจเกิดขึ้นได้อาจจะมีอาการคลุกฝุ่นเล็กน้อยนะครับได้เช่นเดียวกันมาถึงตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นได้ไหมอันนี้ต้องขอตอบว่าได้และค่อนข้างดีมากด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมถามต่อว่าคู่นี้มีโอกาสเป็นคู่จริงได้ไหมอันนี้ต้องขอตอบท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของทั้งสองคนนั้นก็ต้องถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะในดวงชะตาของคุณเก๋ไก๋นั้น คู่นั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนรักเก่าหรือคนรู้ใจเดิมด้วยปัตตนิไปกระทบมรณะในดวงชะตาของคุณสไปร์ คู่แท้ก็เป็นคนมีตำหนิจะเป็นคนที่เคยรักกันมาก่อนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านผู้ชมถามว่าก็ในเมื่อคุณสไปร์ยังคบหากับคุณอุงเอิมนะครับคนรักเดิมอยู่ก็จะมีความเป็นไปได้เช่นไรนะครับอันนี้ต้องขอตอบท่านผู้ชมว่าคุณสไปร์กับคุณอุงเอิงนั้น ไม่ช้าก็เร็วต้องแยกจากกันอยู่ดี ส่วนคุณสไปร์ spd กับคุณเก๋ไก๋จะมีโอกาสรัก return หรือไม่อันนี้ ต้องขอให้ท่านผู้ชม ต้องบอกว่าท่านผู้ชมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เวลาไหนอย่างไรอันนี้ต้องขอบอกว่าก็ขอบอกว่าท่านผู้ชมนะครับก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน โดยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ สี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทา ซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ